ดีจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าเด้อจ้า เปียผมให้น้องทองไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย น้องทองเพิ่น
น้องนัทถักเปียผมให้น้องทองเด้อพี่น้องนะ คนไปโรงเรียน
เปียบ่งาม
พร น้องพรกับอันนั้นพ่อเพิ่นมาขายเขียดให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาขายเขียดให้ ก็เลยให้น้องพรแวะกินข้าวเช้านำก่อนมื้อนี้ ได้เขียดหลายอยู่บ่พร ไผหาเขียดมาล่ะ
เฮา
เยียงเองบ่
โดย
อ๋อ สองคนกับพ่อบ่
โดย
ทางนี้ก็ถักเปียผมให้กันอยู่ แล้วก็สิเฮ็ดไข่ดาววันนัดลูกเฮ็ดหยังแหน่ เฮ็ด
สิเฮ็ดไข่ดาวกับทอดฮอทดอกให้เพิ่นกิน
เฮ็ดข้าว ของมัก
กินอาหารฝรั่ง
ไข่ดาวกับทอดฮอทดอกพี่น้องเอ้ย น้องนัทกับน้องทองสิเฮ็ดกิน พรนำ เดี๋ยวเอ้ยนัทเฮ็ดงามๆให้นะ ถักเปียผมให้
มันจะหักเปียให้พี่น้องเอ้ย สวยงามนะ งามอยู่บ่แม่
งามอยู่ได้ลูก
มาเบิ่งเลยเนาะ
น้องทองก็อาบน้ำอาบในแต่เช้าพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลุกมาเพิ่นก็ดังไฟให้แม่น้อย แม่น้อยก็นึ่งข้าวเอง ให้เพิ่นดังไฟ หัดดังไฟ ก็หยิบเครื่องเองบ่ทอง หยิบสิ้นเองพี่น้อง สิ้นขาวเพิ่น สิ้นนักเรียนเพิ่นขาดก็หยิบ เฮ็ดงามๆให้น้องเด้อลูกเด้อ อันนี้ เออ โอ้ งาม น้องนัทเฮ็ดงาม เฮ็ดให้แม่แน่ๆลูกมื้อหน้า น้องนัทถักเปียงามมาเลย
งาม
บัดนี้อันนั้นเปียผมแล้วสิเฮ็ดหยังลูก ทอดไข่ ทอดฮอทดอกนี่นำเด้อ ป้า เพิ่นเปียผมให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง คอเสื้อเอาลงแน่ทอง พับลงลูก คอเสื้อนะ เออ ใส่หันมาดูบัดนี้ เออ งามเลยเด้ เห็นบ่ น้องนัทก็สิทอดไข่เด้อพี่น้องเด้อ ทอดไข่ดาวให้คนละหน่วยกับทอดฮอทดอกเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ของมักเพิ่นนั่นละ เด็กๆกินอาหารง่ายๆเบาๆพี่น้อง มันยัง
แต่น้องอันพรกับน้องนัทกินไข่เด้อพี่น้อง น้องทองเพิ่นบ่อยากไข่ เพิ่นสิกินฮอทดอกเอาพี่น้องเอ้ย
บ่มักไข่เนาะน้องทองเนาะ
บ่มักไข่ น้องนัทละสิกับน้องพรละสิกิน
น้องพรนะ พรเห็นกับข้าวฮอทดอกอะ ຖືຈານໃຫ້ເອື້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳມັນອອກດີໆກ່ອນ.
ພໍແລ້ວລູກເອີຍ.
ແມ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ
ເອົາໄວ້ ນ້ອງພອນ. ເອີ ອັນການໂລກຂອງເຂົາບໍ່ແມ່ນບໍ່ລູກ? ເພິ່ນວ່າໂຕນ້ອງນັດເພິ່ນເບິ້ນສອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ <laughs> ເບິ້ນສອງໜ່ວຍ.
ຈັບເບິ້ນສອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວຄ່ອຍຊິໄປສົ່ງອັນນ້ອງພອນກັບນ້ອງທອງເອງແຫຼະ. ອັນນັ້ນ ໂຮງຮຽນນີ້ກໍຄົນລະທາງກັນເນາະ ນ້ອງນັດເນາະລູກເນາະ.
ໂຮງຮຽນນ້ອງນັດກັບນ້ອງທອງ ນ້ອງພອນຄົນລະທາງ. ໂຮງຮຽນນ້ອງພອນໄປທາງພຸ້ນ ໂຮງຮຽນນ້ອງນັດໄປທາງພີ້.
ແມ່ນ ມັນຄົນລະທາງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຂອງມັກນ້ອງນັດ ເອົາຮອດດອກລົງນະພີ່ນ້ອງ.
ລົງພ້ອມດຽວເລີຍ.
ພ້ອມດຽວໂລດລູກ ມັນສຸກກັນບາດດຽວ. ທາງນ້ອງກໍຢືນຖ້າໃຫ້ອ້າຍນັດທອດໃຫ້ກິນ.
ໂອ້
ອອກເດີ ອອກເດີເດັກໆ.
ທອດຮອດດອກ.
ເດັກໆກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ກິນເຂົ້າເດີ
ໄຂ່ດາວ ຮອດດອກ ນ້ອງນັດ ນ້ອງທອງ ກິນນຳກັນຈ້າ. ກິນໂລດ ກິນໂລດ ເຂົ້າຫັ້ນເດ້ ວາງລົງລຸ່ມນະກໍໄດ້ ປາມັນໂລດ ເປັນຫຍັງດອກ. ກ່ຽວກິນໄດ້ ບໍ່ທັນໂຮງຮຽນໄດ໋.
ແຊບ. ມັນໜ້າຈະໃຫ້ກິນຕົ້ມເອົາເນາະ. ກິນມັນຫຼາຍ.
ໂມມໂລດທອງ ມັນຈັ່ງອ້ວນນັ້ນ. ຄຸຍໃສ່ພອນ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ນ້ອງ.
ຈອກລືບອກ.
ຈອກເຂົາກິນຕົວນະ ສອງໄອ້ນ້ອງເຂົາກິນນະ. ແພນດ້າ.
ເຂົ້າກິນເຂົ້າໄປໂຮງຮຽນ.
ພ້າວກິນໄດ໋ ຢ່າກິນຫຼິ້ນໄດ໋ ມັນສວຍອັນໃດນີ້ ບໍ່ທັນໂຮງຮຽນໄດ໋ລູກ. ເອີ ພອນ ເອີ ໂມມໃສ່ ໂມມໃສ່ໂລດທອງ <laughs> ເລັ່ງຄັດ. ເອີ ແນວນັ້ນແຫຼະ ນ້ອງທອງກໍໄຂ່ດາວ ບໍ່ມັກກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມັກກິນແຕ່ອັນນະ ຮອດດອກ.
พรสงสัยหิวข้าวแฮงเด้อพี่น้อง กินพรกิน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้าพี่น้องนะ ให้เด็ก
ๆ กินข้าวพี่น้องจ้า
เตรียมตัวแต่งตัวกินข้าว น้องพรก็มาแวะกินข้าวนำจ้า ค่ะ แซ่บบ่พร
แซ่บ
กินแล้วล้างมือจั่งไปโรงเรียน
ล้างปากตั้งแต่ยามหิวข้าว
ล้างมือแล้วก็ลูบปาก เช็ดปาก ย้านหมู่คาวเด้อ เอากินหมดก่อน บ่ได้ลงโทษ กินบ่หมดเลย นั่นแหละ บ่ได้ลงโทษ ต้องอิ่มก็บ่ได้ ต้องกิน ยื่นให้คนละ 3,000 นั่น เงินนั่น เอาให้คนละ
สบายดีพี่น้อง
ให้เงินไปโรงเรียนคนละอัน 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 10 บาท เอาใส่ ให้น้อง น้องพรเอาไหม น้อง ไหว้เอาได้เถอะ พรไหว้แล้วลูก
ไปแล้ว
คนละ 3,000 นั่น ฮู้จักเก็บไว้ 1,000 เหลือ 2,000 ก็ซื้อกิน พวกเจ้ากะ เข้าใจบ่ โฮมเงิน ฮู้จัก อันน่ะเด้ ออมเงินน่ะเด้ เนาะ น้องนัทเนาะ นัทเว้าเด้อลูก
ตอนน้องนัทอยู่ ป.3 ป.4
ป.1
ป.3 ป.4 ขนาด ป.3 ป.4 น้องนัทยังใช้เงิน 2,000
2,000 กีบ น้องนัทใช้ แม่น มันสมัยใหม่แหละลูก เดี๋ยวนี้ฮะ
บ่เบิด
กินทองกินเขียวกินยัง ไปล้างมือ อันน่ะ พรเอาน้ำใส่ชามเด้อลูกเด้อ พอแล้วนะพ่อ เอาล้างมือบัดนี้ เอาแขนเสื้อขึ้น เฮ็ดดีๆ เฮ็ดสะอาดสะอ้าง อิ่มแล้ว
กินบ่พอสามตอนเนาะ เพิ่นบ่มัก
กินข้าวเขาบ่ได้หลายปานใดหัก <laughs> กินมันอิ่มก่อนแล้วจั่งอันนั้น ไปโรงเรียนจั่งบ่หิว อย่าว่าให้กันลูก อย่าไปเว้าให้กันแนวนั้นแนวนี้ นั่งนี่บัดนี้ นั่งนี่แหละ น้ำเด้ อันนี้ไผกินโลด ไผเอาเย็นใส่ นั่นแหละ แล้วเลยหายเข้าให้ค่อย หายเข้าตู้เย็นมันจั่งเย็น ทองมานั่งบัดนี้
ยังน้องนัทยังบ่อิ่ม
น้องนัทกินหลายกว่าหมู่เลยแม่นบ่
ของหมัก
เอา น้องทองลาคลิปให้เอื้อยนัทซะลูก
คลิปนี้ก็น้องทองสิลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องน้องนัท น้องนัท TKS จ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมความโฆษณาด้วยจ้าพี่น้อง น้องทองอยากกินของแซ่บๆ อยากกินขนม บ๊ายบาย
เก่ง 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 พร บ๊ายบาย พร เก่ง เริ่มเก่งแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อ